สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง การบำเพ็ญบารมี ตอนที่สาม ถ้าเธอปรารถนาบรรลุ พระโพธิญาณ เปรียบเหมือน หม้อน้ำ ที่ใครคนหนึ่งคว่ำปากลง น้ำก็ออกหม้อมิได้เหลืออยู่เลย มิได้รักษาน้ำไว้ในหม้อนั้น แม้นฉันใด เธอเห็นยาจกทั้งหลาย ทั้งที่เป็น ชั้นต่ำ ชั้นกลาง ชั้นสูงก็ตาม จงให้ทานโดยไม่เหลือ เหมือนหม้อน้ำ ที่เขาคว่ำปาก ฉันนั้นเหมือนกัน การหมั่นฝึกฝนอบรม ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ คู่คุณธรรม เป็นวิถีทาง ของนักปราชญ์บัณฑิต ที่จะทำให้เป็นคนดี ที่โลกต้องการ ขึ้นชื่อว่า เป็นคนดี ย่อมเป็นที่ปรารถนา ของทุกๆคน บุคคลเป็นคนดี เพราะมีคุณงามความดี แต่คุณงามความดีในชีวิต ที่จะมีขึ้นได้ ต้องเริ่มต้นจากกายวาจาใจ ที่สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง โดยต้องเริ่มจากใจที่หยุดนิ่ง เนื่องจากใจที่อบรม ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา เป็นใจที่มั่นคง สามารถ รองรับธรรมะอันละเอียดลุ่มลึกภายใน เป็นเหตุให้เข้าถึงต้นแหล่ง แห่งคุณค่าความดีทั้งหลาย ซึ่งรวมประชุม กันอยู่ ในพระรัตนตรัยภายใน เป้าหมายของชีวิตที่สมบูรณ์อีกด้วย ครั้งนั้น สุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้กล่าวสอนตนเอง ไว้ใน พุทธการกธรรมว่า เราจักเลือกเฟ้นธรรมทั้งหลาย อันกระทำ ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า ทางโน้นและทางนี้ ทางเบื้องล่างเบื้องต่ำ ทั่วทั้งสิบทิศ ตลอดถึงธรรมธาตุ เมื่อเราเลือกเฟ้น อยู่ในกาลนั้น ได้เห็นทานบารมี อันเป็นพุทธการธรรม ข้อที่หนึ่ง เป็นทางใหญ่ อันพระพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อน ทรงเลือกเฟ้นแล้ว ทรงสอนตนว่า เธอจงบำเพ็ญทานบารมี อันเป็นพุทธการกธรรม ข้อหนึ่งนี้ สมาทาน ทำให้มั่น เธอถ้าเธอปรารถนาบรรลุพระโพธิญาณ เปรียบเสมือนหม้อน้ำ ที่ใครคนหนึ่งคว่ำปากลง น้ำก็จะออกจากหม้อ มิได้เหลืออยู่เลย มิได้รักษาไว้ ในหม้อนั้นแม้นฉันใด เธอเห็นยาจก ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นชั้นต่ำ ชั้นกลาง ชั้นสูงก็ตาม จงให้ทานโดยไม่เหลือ เหมือนหม้อน้ำที่เขาคว่ำปาก ฉันนั้น เหมือนกัน ก่อนหน้าที่พระบรมโพธิสัตว์ เป็นสุเมธดาบส ท่านได้สร้างบารมีเพื่อปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนหน้านั้นแล้ว ได้บำเพ็ญบารมีในช่วงแรก โดยตั้งความปรารถนาในใจ เจ็ดอสงไขย เริ่มจากท่าน พาแม่เดินทางข้ามมหาสมุทรไปค้าขายต่างแดน แต่ถูกคลื่นใหญ่ โหมกระหน่ำใส่เรือ ทำให้เรืออับปาง ในระหว่างทาง ลูกเรือทั้งหลาย จมน้ำ เหมือน เป็นภักษา ตายเป็นภักษาของปลาและเต่า ส่วนท่านไม่ยอมแพ้ได้แบกมารดา และตั้งความปรารถนาว่า หากเราหลุดพ้นแล้ว เราจะพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ไปด้วย ด้วยความเป็นลูกยอดกตัญญูของท่าน ทำให้นาง มณีเมขลา ได้ช่วยท่านขึ้นสู่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ทำตามมโนปณิธานที่ได้ตั้งไว้ มุ่งบำเพ็ญเพียร บารมีเรื่อยมา แต่ยังไม่บอกใคร จนเวลาผ่านไปเจ็ดอสงไขย จึงมีความมั่นใจมากขึ้น สร้างความดีต่อเนื่องมากเข้า จากนั้นท่านก็เริ่มเปล่งวาจาให้มหาชนให้รู้ว่า ตัวท่านนี้มีความปรารถนายิ่งใหญ่ ที่จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากกองทุกข์ จึงบำเพ็ญบารมีทุกรูปแบบ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเรื่อยมา ทำดีอะไร ก็ประกาศให้มหาชนรู้ว่า ตัวท่านนี้ปรารถนาจะรื้อสัตว์ขนสัตว์เข้าสู่นิพพาน คือจะขอเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า ทำอยู่เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงเก้าอสงไขย คำว่าอสงไขยแปลว่า นับไม่ได้ ผู้รู้ได้อุปมาว่า ฝนตกครั้งใหญ่ในจักรวาล ฝนตกต่อเนื่องกันไม่ได้หยุดตลอดสามปี จำนวนหยาดฝนที่ตกทั่วจักรวาลตลอดสามปีนั้น ประมาณว่าเป็นหนึ่งอสงไขย ยาวนานอย่างนี้ทีเดียว ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่เกินจักรวาลของพระโพธิสัตว์ ท่านมองว่าไม่เหลือวิสัย จึงทุ่มเทชีวิตจิตใจ ไม่ว่าเนื้อเลือดหรือชีวิตก็อุทิศเป็นทานได้ ขอเพียงให้ได้บรรลุอภิสมาสัมโพธิญาณสัมโพธิญาณเท่านั้น เมื่อรวมระยะเวลาที่จากที่เพียงแค่คิดในใจกับประกาศให้มหาชนได้รับรู้รวม สิบหก อสงไขย ครั้นมาในชาติที่เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส ซึ่งเป็นชาติที่สำคัญ เป็นเพราะเป็นชาติที่เปลี่ยนแปลงจากพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เที่ยงแท้แน่นอน มาเป็นนิตยโพธิสัตว์ คือผู้เที่ยงแท้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน ทานเป็นมหาฤาษีผู้มีตบะกล้า แม้นจะมีฤทธิ์มาก แต่ก็บำเพ็ญขันติบารมี โดยใช้แรงกายปรับพื้นที่ทำหนทางให้ราบเรียบสม่ำเสมอ แต่ยังไม่ทันเสร็จ พระทีปังกรพุทธเจ้า พร้อมพระสาวกบริวารเสด็จมาถึงท่าน จึงใช้สรีระของท่านนอนพาดทางเดิน อาราธนาพระพุทธองค์ให้เหยียบพระบาทลงบนกายของท่าน เพื่อข้ามตรงไปยังที่ทำไม่สำเร็จ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้พระบาทของพระพุทธองค์และพระสาวกบริวารเปรอะเปื้อนด้วยโคลนตม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสุเมธดาบสแล้ว ทรงพยากรณ์ว่า อีกสี่อสงไขยแสนมหากัป ดาบสนี้ จะได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบอกทั้งชื่อโคตร เมืองที่เกิด ชื่อของ พุทธมารดา พุทธบริพุทธบิดา และสาวกด้วย หลังจากที่ท่าน ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว เป็นธรรมดาของพระบรมโพธิสัตว์ ที่จะใคร่ครวญตรวจตราพิจารณาว่า จะต้องบำเพ็ญคุณความดีอะไรบ้าง เพื่อให้บรรลุตามความปรารถนานั้น แต่ตรวจตราดูด้วยใช้ อภิญญาสมาบัติ จะระลึกชาติของตนและสอนตนเองว่า การเกิดที่จะได้สร้างบุญบารมี เต็มเปี่ยม ที่ต้องใช้กายมนุษย์ กายมนุษย์นี้ยังตกอยู่ในไตรลักษณ์ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ และเสื่อมสลายไป กายนี้ อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น อยู่ได้ด้วยอาหาร ต้องมีปัจจัยสี่ เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต หากขาดสิ่งเหล่านี้แล้ว ร่างกาย ย่อมไม่ดำรงอยู่ได้ หากเกิดมาแล้วขาดปัจจัยสี่ คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค วันเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ในช่วงชีวิตนั้น ทั้งกำลังกาย กำลังสติปัญญา ก็จะหมดไป กับการแสวงหาปัจจัยสี่ เพื่อมาหล่อเลี้ยงชีวิต ที่สำคัญ คือท่าน ไม่ได้มีความปรารถนา จะบรรลุธรรมแต่เพียงผู้เดียว แต่ปรารถนา จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ข้ามพ้น จากความทุกข์ในสังสารวัฏ ขึ้นสู่ฝั่งนิพพานไปด้วย การรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่ฝั่งนิพพาน ต้องมีทีมงาน มีบริวารที่ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ขนาดสันติสุข ขยายสันติสุขไปสู่มวลมนุษยชาติ และในระหว่างทาง ของการสร้างบารมีนั้น ต้องมีทุนมีเสบียง เพื่ออาศัย ในการหล่อเลี้ยงทีมและบริวาร เรียกได้ว่า ต้องมีทั้งทีมและทุน จึงจะขยายธรรมได้ ไม่เช่นนั้น จะขยายงานพระพุทธศาสนาไปได้ไม่ไกล อีกทั้งต้องมีสถานที่ ในการรับรองบริวารเหล่านั้นด้วย ยิ่งทำงานกว้างไกลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องอาศัยสถานที่รองรับการบำเพ็ญบารมีมากเท่านั้น ทั้งทีมทุน และที่ต้องพร้อมจึงจะแผ่ขยายพระธรรมได้สะดวก ทุนหรือเสบียงนี้ทำอย่างไรจึงจะได้มาด้วยมหาอภิสยาสมาบัติ อภิญญาสมาบัติของท่าน ได้ตรวจตราดูจนทั่ว ในที่สุดก็รู้ว่าการบริจาคหรือการให้ทาน เป็นอานิสงส์ที่ทำให้เกิดเสบียง ถ้าขาดทานบารมีแล้ว เสบียงก็ไม่เกิด หรือเกิดได้ก็ต้องแสวงหาด้วยความยากลำบาก ต้องเสียเวลากำลังกาย กำลังสติปัญญา โดยเฉพาะเสบียงที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นั้น ต้องเป็นทานที่ไม่ใช่ทานธรรมดา ต้องเป็นมหาทานบารมี คือต้องทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพัน การทำความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั้น เรียกว่าบารมี ท่านรู้ว่าทานบารมีนี้ เป็นบารมีข้อแรกที่สำคัญมาก ขาดทานบารมีแล้ว จะเสียเวลากำลังกายและกำลังสติปัญญา ไปแสวงหาการหาปัจจัยสี่ การบำเพ็ญบารมีอย่างอื่นก็ลำบาก อีกทั้งกายนี้ถูกจำกัดด้วยกฎของไตรลักษณ์ มีช่วงเวลาชีวิตช่วงเวลามีชีวิตอยู่จำกัด ท่านจึงสอนตนเองว่าการบำเพ็ญทานบารมีประหนึ่งหม้อที่คว่ำคลายน้ำออกหมดไม่ให้เหลือเลย นี่เป็นความคิดอันยิ่งใหญ่ ความคิดที่ดีที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปสู่อายตนะนิพพานของบรมโพธิสัตว์ ความเป็นความคิดที่คนในโลกไม่กล้าคิดกัน มีแต่พระโพธิสัตว์เท่านั้นที่คิดเช่นนี้ เมื่อเข้าใจกันแล้ว ขอให้ทุ่มเทสร้างมหาทานบารมีให้เต็มที่ อย่าให้มีความตระหนี่มาครอบงำจิตใจเรา แต่ต้องฆ่าคราม ต้องฆ่าความตระหนี่ให้ได้ ขอจบเรื่องเป็นแนวคิดในการที่จะเริ่มสร้างบารมีไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปจะกล่าวถึงความคิดในการสร้างบารมีอื่นๆที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ